ตรงเลยเจ้าชู้แน่ๆทิ้งเราไปนะคะ มีใครทราบไหมแถวนี้มีคนเจ้าชู้หรือเปล่าชี้ตัวได้นะ มีไหมคะ ไหน โอ้คนนี้เลยเหรอ ได้ค่ะเดี๋ยวโดนแมงมุมสาวปราบแน่นอน <laughs> เจ้าชู้จริงๆด้วยอ่ะ ขนาดเมียมาด้วยเนี่ยขอจับมือเขา อ่า ได้ค่ะร้อยหนึ่งค่ะ <laughs> อ่ะล้อเล่นให้สองร้อยเลยเหรอ อะไรนะ โอ้ไม่ให้หรอกงั้นน่ะ <laughs> มีจะเอาคืนด้วยสองร้อยงั้นใครเจ้าชู้บอกเลยนะคะ เดี๋ยวให้แมงมุมสาวนะคะ ปราบนะคะ พร้อมหรือยังคะ ไปฟังแมงมุมพร้อมหรือยังคะ โอ้พร้อมมากเลยงั้นไม่ฟังแล้ว <laughs> เสียงเบามากเลยเอาใหม่พร้อมหรือยังคะ โอ้สุดยอดเลยไปฟังเลยค่ะ แมงมุม โอ้โอ้โอ้อาอาอานี่อย่าสั่นอย่าสั่น เอเอเอเดียวเดียวเดียวเธอมาทำให้เดียวก็ยอม เธอเป็นแมงมุมหรือไง ไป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 จึงชอบกลอน เธอเมื่อไรยังไปสุขสัน ไปไปไปมากอดบนมือฉัน เดี๋ยวเธอทำเป็นเนียนแป๊บเดียวเธอไม่อยากจะเจอเจ้าแมงมุมสีขา เธอไม่ได้เป็นก่อซ้ายก็ขวาห่างกันเป็นวาบางว่ามือก็ถึง อัดเดียวก่อนเจออย่างพี่ก็เดียวก่อนมาทำกันลั่นให้ยองมาชุดคืน อย่ามักง่ายช่วยห่างออกไปอีกนิดนึงอย่าทำทันเลยเดี๋ยวตัดไม่เหลือสักขา โอ้โอ้โอ้อาอาอานี่อย่าสั่นจ้ะอย่าสั่น เอเอเอเดียวเดียวเดียวเธอมาทำให้เมียเดือดร้อน ผมไว้ใจเร็วกับทุกคน สั่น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 กับทุกรายเจอก็ก่อนมีใครรู้ได้ ไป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 มีพา เดียวเธอทำเป็นเมียแป๊บเดียวเธอไม่อยากจะเจอเจ้าแมงมุมสีขา เธอไม่ได้เป็นก่อซ้ายก็ขวาห่างกันเป็นว่าบางว่ามือก็ถึง อัดเดียวก่อนทำเป็นเมียแป๊บเดียวก่อนมาทำกันลั่นให้ร้อนมาช่วยคืน อย่ามาง่ายช่วยห่างออกไปอีกนิดนึง อย่าทำทันเล่งเดี๋ยวตัดมือเนื้อสักขา แมงมุมขยุมหลังคามันมีใบตาน้ำตาหรือเปล่าแมงมุมขยุมหัวใจยิ่งขาเท่าไรเล่นขาใจเอาแมงมุมขยุมสิขา ไม่เคยแล้ว ชอบเธอที่ก็มีสา ผมอยู่ใจเรากับทุกคน สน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 กับทุกรายใครก็กันไม่เคยเรื่อยไป ไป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 มีพา เดี๋ยวเธอมาเป็นเมียสักเดียวเธอไม่อยากจะเจอเจ้าแมงมุมสีขาวเธอไม่ได้ไปก่อซ้ายก็ขวาห่างกันเป็นว่าปากว่าแมวตัดถึง เดียวก่อนเดี๋ยวอยู่เป็นสักเดียวก่อนมาทำกันลั่นมาเยอะๆมาช่วยกันดึง อย่ามาการช่วยห่างไปนิดนึงอย่าทำทันลึงไว้ตัดมีลิขสิทธิ์ แมงมุมที่กลางขามันมีแต่ขาของซ้ายและขวาแมงมุมที่หัวใจมีขาเท่าไรลองถามดูเอาแมงมุมที่มีสิทธิ์ขาไม่เคยแล้ว ชอบเธอก็ไม่ทราบ โอ้โห เป็นยังไง